สบายดีสวัสดีเนาะ สบายดีเนาะพี่น้องกะ บ่ได้อัปเดตเฮือนหลาย หลายมื้อพี่น้องหลายอาทิตย์เนาะเพราะว่าอ่า อ่ายุ่งนำเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องกะ บ่ได้อัปเดตให้เพิ่นเบิ่งเลยเฮือนกะว่าไปฮอดไสแล้วพี่น้องก็ยังบ่ได้ ไปฮอดไสพี่น้องก็ยังคือเก่าเนาะกะ ยังหากะแล้วข้าวแล้วน้ำพี่น้องกะ อีกจัก สองสาม มื้อพี่น้องก็สิได้มา ดำเนินการอ่าต่อเนาะ เพราะว่าเราก็หยุดไปตั้งดนพี่น้องหรือว่าดนเติบแล้วเป็นเดือนพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้มาอัปเดตพี่น้องเบิ่งเลยกะมื้อนี้ก็ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกซะก่อนพี่น้องหลังจาก เฮาห่างหายเนาะถ่ายคลิปก็บาง บางมื้อก็บ่ได้ลงคลิป เฮิงๆจะลงเทื่อนึงพี่น้องเพราะว่า อ่าเฮานอนอยู่แต่นาเนาะก็บ่มีโอกาสที่ ได้ลงคลิปเลยก็ คือสิบ่ว่ากันเนาะก็มื้อนี้ก็มาอัปเดต เฮือนให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าพี่น้อง อ่า ตอนนี้เราตีขอบไว้เนาะพี่น้อง อ่าตีขอบเพื่อ เวลาทาสีมันจังมี ที่ ที่จุดเด่นเนาะอ่า เบิ่งข้างในก็ หินทราย มาที่อ่าที่มันยังเหลือเนาะ เอาไว้อั่นเทพื้นก็ ยังก็บ่หลายปานใดเนาะแต่ อ่าทรายเบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่หินเนาะแล้วก็ ปูนที่เรา แปดศอกพี่น้อง แปดหรือเก้าศอกแล้วประมาณนี้แหละ เราก็คุมไว้เนาะบ่ได้ให้ อ่าลมให้ฝนถูกก็ อยู่คือเก่าพี่น้อง <laughs> ยังบ่ได้ห่างหายไปไสเนาะ อ่าก็ มาอัปเดตเบิ่งก่อนพี่น้องก็มื้อนี้ก็โอ้ย ยากพี่น้อง ยากนำ ไร่นำนาเนาะก็ ถือว่า ยากพอสมควรเว้าง่ายก็ได้พี่น้อง ตัวที่เราอ่าเทพื้นไว้ อยู่ในระดับนี้พี่น้อง เทพื้นไว้เนาะ อ่าสองห้องเราเทพื้นไว้พี่น้อง อากาศครึ้มๆคือฝนสิตกพี่น้องแต่ ตกลิ้นๆไปปล่อยๆหน่อยหนึงพี่น้อง ห้องนี้เนาะ ฝนตก ตกหน่อยหนึ่ง อากาศก็ครึ้มๆเบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง หลังจากเราก็บ่ได้ถ่ายคลิปแบบอ่าบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเพราะว่านอนอยู่แต่นาเพราะว่าถ่ายแล้วก็บ่มีสัญญาณอัปโหลดลงเนาะถ่ายไว้ก็มื้อนี้ก็อ่าวันที่สิบห้าพี่น้องวันที่สิบห้าอ่าพฤศจิกายนเนาะอ่าเป็นวันเกี่ยวข้าวแล้วหลายๆคนส่วนมากก็สิแล้วเบิดแล้วเนาะอ่าก็ยังอยู่ก็บ่หลายบางของคนเนาะบางผู้บางคนก็ยังยังอยู่ก็สิบ่หลายดอกพี่น้องกับอ่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ได้นี่ก็เงินที่อ่าลุงผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้ก็ยังเก็บไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าเราก็อ่าอยากให้เราก็อยากให้มันแล้วเนาะอ่าย้านเพิ่นว่าย้านเพิ่นถามให้ก็ก็ยังเก็บไว้อยู่เก็บไว้เอาไว้ซื้ออ่าปูนแล้วก็ซื้อแร่ซื้อทรายที่เพิ่นโอนมาให้ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อลุงผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอ่าก็ขอบบุญขอบคุณอีหลีเนาะเราก็จักสิตอบแทนจั่งใดนอกจากคำว่าขอบบุญขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะมื้อนี้ก็บ่ได้อัปเดตเรือนมาโดนแล้วก็มาอัปเดตอ่ะให้แล้วเวียกแล้วงานสำเสร็จก่อนพี่น้องเสร็จสิ้นก่อนอีกบ่โดนเนาะบ่โดนก็สิได้มาอ่าเทพื้นแล้วก็ให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นที่หม้องเทพื้นก็ถ้ามันสิสำเร็จเนาะอ่าแล้วก็อ่าหม้องที่เรายังบ่ได้อันสาบก็ทางนอกเนาะยังบ่ได้สาบพี่น้องอ่าสิเทพื้นเทหยังเรียบร้อยก็สิมาสาบอันด้านนอกเนาะด้านนอกอันอยู่ในตีนมันพี่น้องก็ยังบ่ได้สาบเนาะนี่ประมาณนี้พี่น้องเหลืออยู่ก็อากาศดีเนี่ยพอสมควรเนาะครึ้มๆโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณเด้อทุกกำลังแรงใจทุกกำลังแรงใจอีหลีที่มากดติดตามให้พี่น้องก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะที่สำคัญก็ขอบคุญขอบคุณทางลุงผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่อ่ะโอนเงินมาให้เนาะทางต่างประเทศพี่น้องทางอ่าลุงใจดีเพิ่นแล้วก็ทางไอ้เพชรไอ้บิ้งอ่าที่เพิ่นซื้ออ่าบานประตูให้อ่าบ่แม่นบานประตูพี่น้องวงกบให้เนาะก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเอ้ยเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะที่เพิ่นอ่าเงินซื้อวงกบให้อ่าก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆก็เพิ่นโทรมาเล่นนำอยู่มื้อนี้ก็ขอบคุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ ยังวงกบพี่น้องก็ไปถามแล้ว แพงพี่น้องวงกบก็วงกบแล้วก็บานประตูพี่น้อง อ่าวงน้อยนี่วงละเจ็ดร้อยวงน้อยนะเราถามแต่วงน้อยเราก็ยังตกใจแล้ว อ่าวงละเจ็ดร้อยพี่น้องถ้าวงวงใหญ่นี่ยังบ่ฮู้ว่าวงเท่าไหร่เนาะ วงใหญ่นี่อ่า ห้าปอง ปองใหญ่พี่น้องแต่บ่ฮู้ว่า ปองหนึ่งเท่าไหร่เนาะ แต่ฮู้แต่วงน้อยพี่น้องวงเนาะหกร้อยเจ็ดร้อยวงน้อยก็ อึ้งพอสมควรพี่น้องมันแพงเนาะ <laughs> นี่ ไปแล้วเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเนาะทุกคนที่เข้ามา อ่าคอมเมนต์แล้วก็มากดติดตามให้บ่าวหมาน ชาแนล แล้วก็ ท่านใดที่ก็เอ่ออยากเข้าไปเพื่ออยากเข้าไปกดติดตามใน อ่า ใน Facebook ก็ได้พี่น้องบ่าวหมาน ชาแนล เนาะทางแฟนเพจบ่าวหมาน ชาแนล พี่น้องอ่าเป็นภาษาไทยเนาะ อ่าชื่อเดียวกันกับอืมช่อง YouTube พี่น้องก็ ทุกผู้ทุกคนก็เข้าไปกดติดตามแล้วก็เข้าไปทักทาย เป็นเอื้อยเป็นน้องเป็นพี่เป็น อ่าหมู่กันได้พี่น้องทั้งอ่า Facebook แล้วก็ ทั้งแฟนเพจ Facebook เนาะ ช่องบ่าวหมาน ชาแนล พี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะ มื้อหน้ามื้อในก็ รอพี่น้องรอก่อนเพราะว่าเราก็ยังยากเวียกเนาะ อยากให้มันแล้วให้แล้วนาเสร็จสมบูรณ์อีหลีก็ก่อนพี่น้องก็เฮาสิมาดำเนินการเรือน ต่อเนาะ เท่าที่เฮามีก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อไปแล้วบ๊ายบายพี่น้อง